สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ก้าวไกลบี้ติดเพื่อไทยถลายออกนอกเลน เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศา เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นอาการที่เรียกว่านั่งไม่ติดในแบบใกล้เคียงกับคำว่าพล่านกันเลยทีเดียว กับกระแสที่แรงขึ้นจนผิดคาด จากเดิมที่เคยคิดว่าจะไล่บี้ให้จมดินและตามเก็บเบี้ยที่เคยทิ้งไว้ให้เมื่อครั้งที่ไทยรักษาชาติถูกยุบไปในช่วงการเลือกตั้งปีหกสอง แต่เอาเข้าจริงคะแนนเสียงดังกล่าวที่เคยเทไปให้อดีตพรรคอนาคตใหม่แม้ว่าบางส่วนอาจจะกลับมาหาพรรคเพื่อไทยแต่ขณะเดียวกันมีอีกจำนวนมากที่คาดว่ายังอยู่กับก้าวไกลมิหนำซ้ำยังได้ฐานเสียงใหม่ที่เรียกว่า New Voter พวกเด็กๆวัยรุ่นเชื่อว่าจะหนุนก้าวไกลมากกว่าเพื่อไทย อย่างไรก็ดีหากจับสัญญาณมาตั้งแต่ต้นก็พอมองออกได้ไม่ยากว่าทั้งสองพรรคนี้จะต้องเหยียบเท้าฟันกันยับแน่นอนเพราะอย่างที่รู้กันว่าทั้งเสื้อแดงและพวกสามนิ้วมันก็ฐานเดียวกันพวกเขาไม่มีทางข้ามฟากมาเลือกพรรคสองลุงไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์หรือแม้แต่ภูมิใจไทยก็เถอะ ไม่มีทางข้ามห้วยดังนั้นเมื่อมีฐานเดียวกันก็ต้องแบ่งแย่งกันเองอยู่แล้วนี่ยังไม่นับแบบรายการยิบย่อยจากพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เข้ามาอีกในทุกพื้นที่ไม่ว่ากรุงเทพมหานครภาคอีสานเป็นต้น หากโฟกัสกันเฉพาะสองพรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเชื่อว่าทั้งคู่ก็คงรู้ดีแล้วว่ามันต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งมันผิดคาดไปไกลมากเพราะหากมองให้เห็นภาพแบบการเมืองสองขั้วให้เข้าใจง่ายคือฝั่งเพื่อไทยหรือเอาทักษิณที่มักเรียกตัวเองอย่างสวยหรูว่าฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งฐานเสียงก็จะดิ้นไปดิ้นมาอยู่นี่แหละไม่ไปไหนดังนั้นทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลก็รู้ดีโดยสามารถจับสัญญาณแบบนี้ได้ตั้งแต่เริ่มประกาศแลนสไลด์จากพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไก่โฮจำนวนสองร้อยห้าสิบเสียงแล้วมาขยับเพิ่มเป้าหมายแบบก้าวกระโดดถึงสามร้อยสิบเสียงซึ่งเป้าหมายแบบนี้ความหมายในทางลึกก็คือบีบให้เลือกขั้วหรือที่อ้างว่าให้เลือกแบบยุทธศาสตร์นั่นแหละ แนวทางยุทธศาสตร์แบบนี้ทั้งสองพรรคต่างรู้กันดีว่าต้องเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ไม่คาดคิดว่ามันจะส่งผลกระทบแรงได้ถึงขนาดนี้ที่ผ่านมาหากพิจารณาถึงสัญญาณที่ทั้งสองพรรคเริ่มโจมตีกันหนักข้อเห็นได้ชัดจากโทนี่นายทักษิณชินวัตรที่หากย้อนไปถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันเลยทีเดียวที่วันนั้นเพจแคร์คิดเคลื่อนไทยโพสต์คำพูดนายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรีนักโทษหนีคดี ที่ร่วมสนทนาใน Care Talk Care Clubhouse ครั้งที่ สิบสาม ในตอนทางออกประเทศทางรอดประชาชนเมื่อคืนวันอังคาร ตอนหนึ่งให้ความเห็นเรื่องข้อครหาโทนี่มีดิวเรื่องรายชื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจว่า พรรคก้าวไกลต้องใจเย็นๆถ้าทำงานเพื่อหวังสร้างประชาธิปไตยอย่าใจร้อน จะทะเลาะทำไมเรามีภารกิจคือต้องทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่ด่าประวิตรธรรมนัสแล้วจะได้ประชาธิปไตย อย่างว่าพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลมีวัฒนธรรมต่างกันแต่ทั้งคู่ต้องทำงานร่วมกันอย่าทะเลาะกันเราโตกันแล้ว ไม่มีอะไรครับใจร้อนไม่ได้ดังใจก็หงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดาการเมืองต้องมียุทธศาสตร์จะใจร้อนไม่ได้ต้องคิดว่าจะด่ายังไงให้ได้คะแนนจากคณะรัฐมนตรีสามสิบหกคนด่าอย่างเดียวผู้ชมก็เบื่อถามว่าประวิตรวันนี้มีหน้าที่อะไรเป็นรองนายกเฉยๆงานไม่ค่อยมีแถมการอภิปรายส่วนใหญ่เป็นเรื่องปัจจุบันถ้าเอาเรื่องอดีตมาคุยก็ไม่มีน้ำหนักตอนนี้เป็นเรื่องโควิดความล้มเหลวในการบริหารมีพฤติกรรมที่ส่อกระทำทุจริตจะอภิปรายใครควรมีหลักฐานที่ชัดเจนซึ่งก็จะรับการตอบโต้กลับไปจากบรรดาสาวกของพรรคก้าวไกลและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ผู้สนับสนุนคนสำคัญอีกชุดใหญ่ไม่แพ้กันและกลายเป็นเหตุการณ์วิวาทะกันไปมาอย่างต่อเนื่อง หากจับสังเกตจะเห็นว่าจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ยังทำให้เห็นร่องรอยการรักษาน้ำใจระหว่างนายทักษิณกับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ดีไม่น้อยส่วนจะกลายสภาพจนมาเป็นข่าวคราวดีลลับในเวลาต่อมาหรือไม่เพราะจนถึงล่าสุดไม่ว่าคนในพรรคเพื่อไทยจะพูดให้เข้าใจว่าไม่จับมือกับลุงป้อมหรือคนที่มีส่วนร่วมการก่อรัฐประหารก็ตามทำนองว่าถึงจะชัดแต่มันไม่ชัดอยู่ดีอะไรประมาณนั้นเพราะชาวบ้านไม่เชื่อและที่สำคัญคนที่พูดก็ไม่ใช่คนมีอำนาจในการชี้นำหรือตัดสินใจในพรรคเพื่อไทยนั่นเองขณะเดียวกันหากมองกันอีกด้านหนึ่งจนถึงเวลานี้เชื่อว่าทั้งสองพรรคคือพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลคงไม่นึกว่าจะเกิดผลกระทบรุนแรงได้ขนาดนี้โดยเฉพาะเพื่อไทยที่ก่อนหน้านี้มีความเชื่อมานานแล้วว่าฐานเสียงล้วนเป็นของตายยิ่งเมื่อประกาศให้เลือกให้ขาดไม่มีพรรคพี่พรรคน้องรวมไปถึงไม่มีเลือกพ่วงยังไงเสียก็ต้องกลับมาโหวตให้เพื่อไทยและอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นทายาทสายตรง แต่กลายเป็นว่าในระยะหลังมีตัวแปรเพิ่มเติมที่คอยตัดแต้มอย่างน้อยที่มองข้ามไม่ได้ก็คือความแตกฉานซ่านเซ็นไปคนละทิศคนละทางของคนเสื้อแดงโดยเฉพาะการออกมาเป็นเสี้ยนตำเท้าของนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปชที่ออกมาดับเครื่องชนทักษิณรายวันจนรวนกันไปทั้งพรรค อีกทั้งพรรคก้าวไกลก็ดิ้นรนเอาตัวรอดไม่ยอมให้สูญเสียฐานเสียงเดิมและ voter คนรุ่นใหม่การเดินหน้าแนวทางแบบสุดโต่งแม้ว่าจะไปได้ไม่สุดแต่อย่างน้อยก็สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นอย่างน้อยคำว่ามีลุงไม่มีเรามันก็ชัดเจนในท่าที ประกอบกับเมื่อพิจารณาจากนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศออกมาก็ต้องบอกว่าในยุคนี้ถือว่าไม่อาจเรียกเสียงฮือฮามากพอหากเทียบกับยุคเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเพราะข่าวนี้หากเป็นเรื่องประชานิยมพรรคการเมือง ก็ตามทันกันหมดขณะที่ตัวบุคคลมาวันนี้ส่วนใหญ่ก็โรยราหรือแม้แต่อุ๊งอิ๊งรวมถึงนายเศรษฐาทวีสินที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก็ไม่เร้าใจดังคาดกลายเป็นว่าเวลานี้พรรคที่แรงขึ้นมาไล่จี้เพื่อไทยก็คือก้าวไกลนั่นเอง เมื่อเป็นแบบนี้ฝ่ายที่เสียหายมากที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนย่อมเป็นเพื่อไทยนั่นเองเพราะยิ่งก้าวไกลโตขึ้นมามันก็จะทำให้เพื่อไทยหดตัวลงไปเท่านั้นเพราะอยู่ในบ่อเดียวกันปลาไม่ว่ายข้ามบ่อขณะเดียวกันอย่าได้แปลกใจกับปฏิกิริยาจากระดับแกนนำตัวจริงในพรรคเพื่อไทยอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัยที่โพสต์ข้อความสะท้อนออกมาอย่างเจ็บแสบว่าประชาชนต้องการพรรคการเมืองที่มีวุฒิภาวะมีความสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้มีความสามารถที่จะทำงานเป็นทำได้จริงมีประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงปัญหาและชีวิตประชาชนได้ในวันนี้ไม่ใช่ความสามารถที่ไกลเกินเอื้อมไม่ใช่ฝันถึงดวงดาวแต่ไปได้ไกลแค่ต้นมะพร้าว ดังนั้นหากมองจากสัญญาณเชื่อว่าอีกไม่นานศึกใหญ่ระหว่างสองพรรคนี้จะต้องดุเดือดเข้มข้นกว่านี้อีกหลายเท่าเพราะมันมีเดิมพันสูงในการดำรงอยู่หรือดับไปขณะเดียวกันสำหรับพรรคเพื่อไทยและนายทักษิณชินวัตรที่มีเดิมพันสูงมากและอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้กลับบ้านแบบไม่มีความผิดและกลายเป็นว่างอกข้างแคร่ที่ความหวังอาจพังทลายไม่ใช่ใครที่ไหนฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนี่เอง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ